สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะฮะและวันนี้นะครับอยู่กับผมจ้ำตามเคยนะฮะหลังจากที่หายไปนานนะวันนี้นะฮะเราจะมาพูดคุยกันนะครับว่าเล่น dungeon นะครับมันได้อะไรนะครับทำไมเราจะต้องเล่น dungeon ใน Hypixel Skyblock นะครับมันมันมันทำอะไรได้นะ dungeon ก็อย่างแรกนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้channel ของผมนะครับแล้ว ไปดูคลิปกันเลยครับเพื่อนๆครับ let's go อย่างแรกนะครับที่ dungeon จะให้ทุกคนนะครับก็คือความสนุกนะครับที่เราจะได้เข้าไปนั่งคิวมอนเล่นกับเพื่อนตี้ห้าคนนะครับสู้บอสนะครับมีความสนุกมากนะครับก็เอ่อเป็นเอ่อ เป็นการเล่น skyblock แบบใหม่เอ่อเป็นการเล่น skyblock ที่สนุกดีนะครับเป็นแบบช่วยช่วยช่วยกันตีบอสอะไรอย่างนี้นะฮะ ต่อมานะครับประเด็นที่สำคัญที่สุดนะครับในการเล่น dungeon นะครับใน Hypixel Skyblock นะครับคือ เวลาเล่น dungeon นะครับคุณจะได้เงินนะครับคุณจะได้เงินมากมายนะครับอาจจะได้ไม่เยอะนะครับอาจจะบางทีนะครับจากการเปิดกล่องนะครับจากการเปิดกล่องนี่เราจะได้เงินแน่ๆนะครับก็คืออาจจะได้ตั้งแต่ประมาณ สองหมื่น ถึงเป็นร้อยล้านเกือบพันล้านนะครับ ได้มากสุดอาจจะประมาณ หกเจ็ดร้อย ล้านนะครับตอนนี้นะฮะก็คือในคอนแทนเดลของชั้นชั้นเจ็ดนะครับ ฟอร์ เจ็ด นะครับอันนั้นคือจะได้มากที่สุดนะครับส่วนการเปิดกล่องทุกครั้งที่เราเล่นนะครับเราจะสามารถจะเปิดกล่องฟรีได้นะครับก็ ก็จะสามารถเปิดกล่องฟรีได้ก็กล่องฟรีก็อาจจะมีพวกแบบเอ่อเอ่อ enchant book นะครับ rejuvenate นะครับ rejuvenate ก็ขายได้ประมาณ เอ่อประมาณ สามหมื่น อะไรอย่างนี้นะครับก็ก็ถือว่าเป็นการสตาร์ทที่ดีนะครับของผู้เล่นที่จะเริ่มเข้ามาเล่น Skyblock ใหม่ๆนะครับก็ถ้าเราเล่นหลายๆรอบนะครับก็เปิดกล่องฟรีเรื่อยๆได้ สามหมื่น สามหมื่น เอาไปขายก็ค่อนข้างจะรวยอยู่นะครับหาเงินง่ายนะไอ้ dungeon นะครับ แล้วลืมบอกไปนะครับการเปิดกล่องนะครับของ dungeon นะครับก็ต้องใช้โชคเหมือนกันนะใช้โชคที่แบบเอ่อบางทีเราอาจจะ เล่นเป็นพันแบบโอ้เป็นพันรอบนะครับแต่ก็ไม่ได้ของ drop สักทีนะครับซึ่งแบบมันก็โอ้โหแย่นะครับมันไม่ดีนะฮะ แบบโอ้โหเล่นจนตายนะครับแต่ว่า แต่ว่านะครับสิ่งที่ดีอย่างหนึ่งนะครับของการเล่น dungeon นะครับก็คือเราจะสามารถได้ตัวเวลคาตาเวลาเราเล่นเราก็จะได้เวลคาตานะครับทุกครั้งที่เราเล่นนะครับก็ถือว่าค่อนข้างจะดีนะครับเวลาเราเล่นเราก็จะมีความสนุกมากขึ้นนะครับเพราะว่าเวลาเราเวลคาตาเพิ่มนะครับเราก็จะเล่นง่ายขึ้นง่ายขึ้นง่ายขึ้นเรื่อยๆนะครับเวลาเราเวลเยอะสูงๆนะครับไปเจอไปเจอพวกบอสเราก็จะตีบอสง่ายนะครับตี สองสาม ครั้งตายอะไรอย่างนี้นะแบบชิวๆนะลงมากลับมาเล่นฟอร์เก่าๆก็ตีบอสแป๊บๆตายนะครับมันคือแบบมันก็เริ่มมีความสนุกมากขึ้นนะครับที่แบบว่าเราสามารถตีบอสแป๊บๆตายได้นะครับแล้วก็ตีฆ่ามอนแบบอย่างรวดเร็วได้นะครับ แรกๆอาจจะเหนื่อยหน่อยนะอาจจะเหนื่อยหน่อยแล้วก็ไอการเล่นเยอะๆนะครับไม่ได้มีแค่นั้นนะครับการเล่นเยอะๆนะครับเราสมมุติว่าคนแบบเกลือจะจัดนะเกลือเกลือโอ้โหไม่ไหวนะฮะลงเกลือเลยนะครับ มันเขามีเขามีอันนี้นะฮะเขามีระบบคอลเลกชันนะครับ ก็นะครับเรามาที่ collection นะครับ เรากดมาที่ boss เรากดเข้ามาที่ collection boss collection นะครับเอ่อเราก็จะมี collection ของ boss แต่ละชั้นนะครับ ให้เราเลือกดูนะครับ ก็นะฮะเราไปดูบอนโซก่อนนะครับ สมมุติว่าคนที่เข้าเพิ่งเข้ามาเล่นนะ เราได้เล่นได้แค่บอนโซชั้นหนึ่งนะครับ อันนี้คือชั้นหนึ่งนะ ก็เราเล่นไป ยี่สิบห้า ครั้งเขาจะแจกของให้ด้วยนะครับ ยิ่งเราเล่นไปเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับเขาจะแจกของให้ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ตันสุดคือพันครั้งนะครับ ก็อันนี้เราเล่นไป ยี่สิบห้า รอบเราจะได้ Red Nose นะครับ ซึ่งราคาประมาณแบบ เจ็ดพัน นะ อันนี้อาจจะได้ของถูกหน่อย แล้วก็ ห้าสิบ เราจะได้แบบ Bonzo Mask นะครับ สองแสนแปดหมื่น เริ่มเริ่มราคาเพิ่มขึ้นมาแล้ว แล้วก็หนึ่ง หนึ่งร้อย ครั้งนะครับ เราจะได้ Golden Bonzo Head นะครับ สองร้อย สองแสน นะครับ แล้วก็เอ่อหนึ่งร้อยห้าสิบ นะ Bonzo Staff นะครับสองล้านเจ็ดนะครับ เริ่มเยอะแล้วนะ Recomp สองร้อยห้าสิบ นะครับ อันนี้ประมาณหก หกล้านนะ ประมาณ หก ล้าน แล้วก็ Diamond Bonzo Head อันนี้ประมาณ ร้อย ล้านนะโอ้โห เยอะมากเลยฮะ ร้อยล้านเลยนะครับ ก็ ก็แล้วแต่ชั้นนะครับ ยิ่งชั้นสูงๆก็ยิ่งเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วส่วนใหญ่จะมี recomp ให้ทุกชั้นนะครับ ยิ่งเราเล่นเยอะนะอ่าอย่างพวกชั้นชั้นชั้นอันนี้ชั้นห้านะครับ ชั้นห้าผมเล่นไปพันครั้งแล้วนะครับ ก็จะให้ Shadow Assassin Chest Plate นะครับ ซึ่งราคาตั้ง ยี่สิบสอง ล้านนะครับ แล้วก็ให้ Diamond Rabbit Head นะครับ ราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้าน โอ้ my god นะครับ ให้เยอะมากๆนะฮะ เรียกว่าเราเล่นแค่เราเล่นเยอะๆนะครับ อาจจะบางคนอาจจะไม่ค่อยมีเวลานะครับ ก็อันนี้อันนี้อาจจะอันนี้อาจจะต้องใช้โชคเอานะครับเอ่อผมไม่แน่ใจเหมือนกันเอ่อก็แล้วแต่คนนะ ก็เซดานนะครับ เซดานชั้นหกนะครับ มาต่อที่เซดานชั้นหกนะครับ เซดานชั้นหกนะครับ ผมเล่นไปพันครั้งแล้วนะครับ ก็พันครั้งได้อะไรครับ ได้หมวก Diamond Sedan Head ครับ สองร้อยแปดสิบ ล้านนะครับ ว้าว ได้ทั้ง สองร้อยแปดสิบ ล้านนะฮะ แล้วก็มี Necromancer Sword นะครับ ประมาณ แปด ล้านนะครับ Diamond Chest เอ่อ Necromancer Lord Chest Plate เก้า ล้านนะครับ อีกอย่างนะครับ ทุกครั้งที่เราเล่น dungeon นะครับ เราจะได้ Essence มาด้วยนะครับ สามารถกด tab เพื่อดูได้นะครับ ว่าเรามี Essence อะไรบ้างนะครับ มี Wither Spider Undead Dragon Gold Diamond Ice นะครับ เราจะสามารถใช้ Wither กับ Undead ในการ up stat ของตัวเราได้นะครับ มาที่ตัว Blacksmith ตรงนี้นะครับ แล้วไปกดที่ Essence Shop นะครับ มีให้เลือกนะครับ Undead Essence Shop แล้วก็ Wither Essence Shop นะครับ เราจะสามารถเลือกเข้าไปได้นะครับ Undead Essence Shop นี่ก็เป็นพวก up stat ใน dungeon นะครับ ส่วนอ่า Wither Essence Shop ก็ up stat นอก dungeon นะครับ มีให้เลือกเต็มไปหมดนะครับ เพิ่มเลือด เพิ่ม Defense เพิ่ม Speed เพิ่ม Damage เพิ่ม Intelligence นะฮะ ก็เวลาเล่นนะครับ เราสามารถมา up stat เพิ่มการเพิ่มเลือดเพิ่มการตีของเราได้อีกด้วยนะครับ ทั้งหมดก็มีประมาณแค่นี้นะครับ ว่าเราเล่น dungeon เราได้อะไรบ้างนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับสรุปง่ายก็คือเราได้เราจะได้เเงินนะครับ มีโอกาสที่จะได้drop ของจากกล่องนะครับ แล้วก็เล่นไปเยอะๆนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราไม่มีโอกาสที่จะได้จากกล่องนะครับ เราก็สามารถได้ของจากคอลเลกชันได้นะครับ ได้เงินฟรีๆไปเลยนะครับ แค่เล่นเยอะๆนะฮะ แล้วก็ต่อมานะครับได้ความสนุกนะครับ แน่นอนครับ เราอาจจะได้ความสนุกนะครับ แล้วก็ ต่อมานะครับแล้วก็จะได้เวล catacomb นะครับที่ไปอัพเวลของ catacomb เวลเวล dungeon ได้นะครับ ก็ยิ่งเราเล่นเยอะๆนะครับ ยิ่งเวล dungeon ของเราเยอะนะครับ ของ stat ของเราก็ยิ่งสูงขึ้นนะครับ เรายิ่งตีแรงขึ้นทำ damage แรงขึ้นนะครับ ต่อมานะครับแล้วก็ตัว Essence นะครับ เราจะสามารถได้ Essence นะครับ เอามาอัพ stat ของเราได้นะครับ ทั้งหมดก็มีอยู่แค่นี้นะครับ ว่าเราเล่น dungeon แล้วเราได้อะไรบ้างนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกัน เอ่อครั้งหน้านะครับ bye bye ครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเอ่อเดี๋ยวตัว live stream เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตเร็วๆนี้นะครับ ว่าเดี๋ยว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 ช่วงนี้ผมจะมาไลฟ์ตอนไหนนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันครับเพื่อนๆ bye bye